ครับผม สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง ที่น่ารักนับถือทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ ช่องหวยเด่น116อีกแล้วนะ ซึ่งเป็นแนวทาง 1 มิถุนายนโปรดใช้ วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วย เราไปชมกันเลยใบนี้ครับจอยดอดชาน เบ่งปัน875 842 886 815 75 42 86 15 จอยดอดชานเจ้าของแนวทางที่ แบ่งปัน ต่อไปครับผมใบนี้ เด่นล่างท่านผู้ชมแบ่งปัน2ตัว ซึ่งอดีตที่ผ่านมาก็ผ่านนะ อดีตที่ผ่านมาก็สรุปแล้วผ่าน เดี๋ยวท่านใหม่นี้ครับผมแบ่งปัน8 9นะแบ่งปัน8แบ่งปัน9แบ่งปัน2ตัวให้ พิจารณา ใบนี้ครับผม แบ่งปันคู่2ตัวท่านผู้ชม อดีตที่ผ่านมาก็สรุปแล้วผ่านนะแนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน47 48 49 40 87 88 89 80 17 18 19 10 27 28 29 20นะ ขอบคุณจริงๆข้อมูล ไปต่อครับผมใบนี้ เอกเลขคำนวณ เบ่งปันดับล่างตัวเดียวเนาะ ดับล่างตัวเดียว เบ่งปันส่วนนี้ก็เป็นอดีตนะที่ผ่านมา ในท่านใหม่นี้ครับผมเบ่งปัน ดับ3นะ ในท่านใหม่นี้ก็เบ่งปันดับ3ตัวเดียวดับตัวเดียว3ดับ3ตัวเดียว ก็ขอบคุณอย่างมากครับนะ ต่อไปครับผมใบนี้ปป110หน่วย ใบนี้ก็เป็นอดีตที่แล้ว อดีตที่แล้วนะ สรุปแล้วผ่าน0ผ่าน8ผ่าน0ผ่าน8นะ ก็ผ่าน0หลัก10ผ่าน8หลัก10ล่าง แนวทางใหม่นี้ครับผม แบ่งปัน0 1 2 3 0 1 2 3แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน4ตัวให้พิจารณา เป็นแนวทาง ท่านผู้ชมท่านใดที่ได้เข้ามาแล้วอย่าลืมนะเป็นกำลังเจอกำลังใจ กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะ ต่อไปครับผมหลักร้อยหน่วยใบนี้เป็นอดีตที่แล้วเนาะ เป็นอดีตที่ผ่านมา สรุปแล้วผ่าน9ผ่าน3นะ ผ่าน9ผ่าน3ผ่านแนวทางหลัก ร้อยและก็หลักหน่วยนะ ผ่านแนวทางหลักร้อยและก็หลักน้อยท่านผู้ชม แนวทางใหม่นี้ครับผม0 2 3 7 8 0 2 3 7 8นะ ก็ แบ่งปัน5ตัวหลักร้อย และก็หลักหน่วยให้พิจารณา ไปต่อกันเลยใบนี้ก็เป็นอีกหนึ่งแนวทาง2ตัวล่างนะท่านผู้ชมนะ2ตัวล่าง ก็เคปหน้าจอได้นะท่านผู้ชมอดีตก็ผ่าน ตัวเด่นก็ผ่านแนวทางใหม่นี้ครับนะ เด่น8กับ9คู่5 9 5 0 5 1 5 2 5 6 6 9 6 0 6 1 6 2 6 6 9 9 9 0 9 1 9 2 9 6 0 9 0 0 0 1 0 2 0 6 1 9 1 0 1 1 1 2 1 6นะท่านผู้ชม ต่อไปครับผมใบนี้เอ้ยชน3กับ9รอง4 7 6 8นะ ชน3กับ9รอง4 7 6 8ก็ขอบคุณมากครับผม ข้อมูลแนวทางที่แบ่งปัน ต่อไปครับผมใบนี้หลัก10บน มินอยนะแบ่งปัน0 2 4 5 6ผ่าน0 3 0 9ผ่าน0 3 0 9ผ่าน0แนวทางใหม่นี้ครับผมไปดูกันเลยตัวใด3 4 5 6 7 8 3 4 5 6 7และก็8นะท่านผู้ชมนะ แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน6ตัวนะแบ่งปัน6ตัวให้พิจารณา เป็นแนวทาง ต่อไปครับผมใบนี้ ม้าหมึกแนวทางหน่วยบน แบ่งปันดับ0ดับ0ตัวเดียวนะท่านผู้ชม ดับตัวเดียว0ดับ0ตัวเดียวให้พิจารณา ม้าหมึกนะเจ้าของแนวทาง ที่แบ่งปัน ต่อไปครับผมใบนี้ครับ ท่านนี้แบ่งปันแนวทาง307 305 70 35 3037นะท่านผู้ชม ก็ขอบคุณมากจริงๆนะข้อมูล ต่อไปครับผมใบนี้ครบบน4 5 7 8 9 0 1 4 5 7 8 9 0 1นะ7ตัวนะท่านผู้ชม7ตัวนะ ครบบนวันชัย110หน่วยนะ ต่อไปครับผมเด่นบนแบบ2ตัว06 06นะท่านผู้ชม อดีตที่ผ่านมาก็มีผ่านมีหลุด ไปล่างด้วยนะมีหลุดไปล่างด้วย เดี๋ยวท่านใหม่นี้ก็แบ่งปัน06 2ตัว ต่อไปครับใบนี้10หน่วยล่าง2สูตร24 90 24แล้วก็90นะ24แล้วก็90เบ่งปาน2ตัว2ชุดนะท่านผู้ชมจับคู่29 20 49 40นะ4คู่กลับตัว ไม่ชุนนะไม่ชุนจับคู่ให้ พิจารณา ต่อไปกระผมใบนี้ดับ10หน่วยล่างไปกลับชุดที่1นะ แนวทางที่แล้วผ่านนะท่านผู้ชม แนวทางที่แล้วผ่านนะ แนวทางใหม่นี้ครับดับคู่04 09 23 27 28 36 37 46 48 57 78 89นะท่านผู้ชม ขอบคุณอย่างมาก ท่านผู้ชมคลิปนี้เราเจอกันเพียงเท่านี้เราพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปต่อไป คลิปนี้ขอบคุณและก็ขอสวัสดีครับผม